สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้เนาะกับก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มนะ ขอให้ลูกดวงนะคะ ทุกครั้งนะในการดูคลิปกับหมอนะคะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งก่อนที่หมอจะเปิดไพ่นะคะเลยไพ่เล่าเรื่องราวเนาะ อธิษฐานจิตเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำเนาะวันนี้จะมาในคลิปที่ส่งท้ายปีดีกว่าเนาะมันอาจจะเป็นคลิปแรนดอมก็ได้ที่หมอบอกในอนาคตของคุณหรือในวันถัดๆไปหรือต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าก็ได้นะคะ หมอขอส่งผ่านนะคะ จากใจหมอนิ่มนะ ในการดูดวงนะคะ ที่จะเข้าสามปีของหมอนะคะ ขอส่งผ่านกำลังใจนี้นะคะ ฝากไปถึง ลูกดวงทุกคนกัลยาณมิตรทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนที่หมอรักนะคะ หรือว่าที่เคารพนับถือหมอก็ตามนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานกำลังใจที่ดีจากหมอไปในวันนี้ ขอเป็นกำลังใจสื่อผ่านในการทำคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ฝากกำลังใจฝากโอบกอดใครที่กำลังทุกข์ใจเสียใจเศร้าความรู้สึกหดหู่นะคะ สิ้นหวังหรือท้อแท้ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร หรือจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างไรนะคะขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้กำลังใจ ขอให้ส่งผ่านทุกคนนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เม้นรับพลังงานที่ดีไปนะ คอมเมนต์ในด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ย คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหนื่อยใจในด้านใดบ้าง ขอให้เป็นพลังงานด้านที่บวก ยิ้มรับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจส่งผ่านจากใจหมอนิ่มนะคะ ถึงลูกดวงทุกท่านนะ เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะ คุณอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีเลย มันอาจจะเป็นพลังงานเป็นไพ่ของคุณก็ได้ ดวงของคุณในวันนี้นะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เราเหนื่อยอะไรมามากแล้วชีวิตเราเริ่มต้นใหม่สักทีนะคะเคารพรักตัวเองก่อนอันดับแรกที่หมอบอกนะ เยียวยาความรู้สึกตัวเองก่อนค่ะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันเลยสิ่งที่หมอบอกนะคะ ในไพ่ขึ้นมานะ ดวงชะตาชีวิตคุณที่ผ่านมาค่ะ โดนเอารัดเอาเปรียบมาตลอดนะคะ หวังพึ่งพาใครไม่ได้เลย ต้องเป็นช้างเท้าหน้าให้กับครอบครัวนะคะ แม้กระทั่งคนรักเวลาเจอคู่ครองเจอคนรัก เราก็มักจะต้องเป็นผู้นำเสมอในการพูดการทำหรือลงมือกระทำต่างๆ ต้องเป็นเราที่เป็นคนที่รับหน้าในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินก็ตาม คุณกำลังจะจมน้ำในปีนี้ ในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย คุณเหนื่อยล้าท้อแท้สิ้นหวังนะคะ บางคนคิดอยากจะจบชีวิตก็มีนะ ในไพ่ขึ้นมา คือคิดอะไรสั้นๆนะคะ เหมือนคิดฉุกแล้วหุกขึ้นมาได้ แล้วก็นึกถึงหน้าคนในครอบครัว พ่อแม่ลูกหลาน ลักษณะประมาณนี้ หรือคนที่เรารักแล้วเขาให้กำลังใจเราจริงๆ เราเลยไม่ทำในสิ่งนั้นนะคะ คุณนะเหมือนแมวเก้าชีวิตนะในอดีตที่ผ่านมาพ้นผ่านอุปสรรคอะไรมาก็เยอะแต่คุณก็ฟันฝ่ามาได้มันมันหืดขึ้นคอบางคนบางกรณีอ่ะมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะมันตายทั้งเป็นทั้งความทุกข์ความรู้สึกทั้งคนรักอะค่ะโดนเอาเปรียบเสียเปรียบในเรื่องการเงินการงานการโดนแทงข้างหลังหักหลังหรือว่าการที่เขามาหยิบยืมหนี้สินเราให้ไปด้วยความช่วยเหลือหรือความจริงใจสุดท้ายเขาหวังแต่ผลประโยชน์เห็นแก่ตัวนะคะเห็นแก่ได้เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้เราต้องเป็นคนรับผิดชอบลักษณะประมาณนี้คุณทำคุณคนไม่ขึ้นมากเลยนะสิ่งที่หมอเห็นชัดอะปล่อยวางนะคะเพราะว่าบางทีเราคิดว่ามันเป็นวิบากกรรมของเราในบางคนบางกรณีเนี่ยกลับมาคิดได้ย้อนได้ปฏิบัติตัวเองอยู่ในศีลในธรรมสวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นหรือบางคนหาทางออกไม่ได้หันไปหาทางสิ่งเสพติดเหล้ายานะคะอบายมุขต่างๆแต่พอทำไปแล้วมันเหมือนชีวิตยิ่งแย่ลงไม่มีอะไรดีขึ้นก็กลับตัวกลับใจคิดได้ใหม่กลับมาปฏิบัติทำใหม่สวดมนต์ไหว้พระนะคะตอนนี้ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนผันหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางดีขึ้นใครที่เคยตกที่นั่งลำบาก มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา support คุณถ้าเกิดคุณเลิกลาหย่าร้างไปแล้วจบยุติความสัมพันธ์กับความรักครั้งเก่าไปแล้วในไพ่ใบนี้ เติบโตมาด้วยตัวเราเอง เป็นหลักใช้กับชีวิตตัวเราเองนะคะ หมอแนะนำเนาะถ้าเกิดว่าสะดวกในช่วงสิ้นปีนี้นะคะก่อนปีใหม่ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะหรือไปไหว้เกี่ยวกับองค์พญานาคนะคะหรือใครถ้าเกิดว่าดวงตกดวงไม่ดีเนี่ยหมอแนะนำเลยไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะบริจาคโลงศพผ้าห่อศพช่วยเหลืออาหารน้องหมาน้องแมวทำการกุศลได้เลยหรือแม้กระทั่งทำอะไรกับศพผีที่ไร้ญาติจะดีกับตัวคุณดวงมันจะเสริมกันที่หมอกำลังจะบอกแล้วก็น้ำเปล่าอย่าขาดบริจาคน้ำเปล่าหรือว่าทำโรงทานเกี่ยวกับการจัดน้ำของกินจะดีกับตัวคุณในไพ่ขึ้นมาหลังจากนี้ชีวิตเปลี่ยนพลิกฝันเอ้ยพลิกผันจากตกอับที่นั่งลำบากคนที่เลิกลากันไปที่หมอบอกนะคะเจอคู่ที่เข้ามา support ถึงเขาจะไม่ได้ร่ำรวยแต่เขาสามารถนำพาชีวิตเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้ามากขึ้นหรือบางคนน่ะเหนื่อยจากประเทศไทย ไปเติบโตในต่างประเทศต่างแดนสามีให้การ support หรือเราต้องไปหางานทำแต่เราก็มีความภาคภูมิใจในตัวเราถึงเราจะมีสามีเขาไม่ได้เลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงดูปูเสื่อเราได้แบบด้านที่ดีเท่าไหร่แต่เขาสนับสนุนเราในทุกด้านที่เรากระทำนะคะเป็นคู่ที่ support กันดีนะหมอต้องบอกเลยว่าเขาให้เกียรติคุณถึงเราจะทำงานนอกบ้านเรามีเกียรติของเราคือเรามีเงินเดือนของเรานะคะเราเป็นแม่บ้านเราเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขานะคะเนี่ยสิ่งที่หมอเห็นชัดนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะถ้าใครจะซื้อนะซื้อติดไว้เลยค่ะดวงมีโชคมีลาภเปลี่ยนผันพลิกชีวิตนะคะในหกเดือนนี้นะคะ support ตัวเองให้มากๆรักและโอบกอดตัวเองร้องไห้ได้ค่ะทุกข์ใจเสียใจได้แต่คุณผ่านมันมาแล้วโอบกอดตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยการคิดสั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรที่หมอบอกกลับมารักตัวเองมองเห็นคนที่รักรอเราอยู่ข้างหลังอะค่ะยังมีแรงผลักดันอยู่คุณไม่ต้องกลัวหรอกคำว่าครอบครัวยังสนับสนุนอยู่หรือบางคนบางครอบครัว หวังแต่ผลประโยชน์จากเราค่ะ เห็นเรามีเอาแต่ได้อย่างเดียวก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีคำพูดคำจาหรือว่าการสอนกันบ้างในบางครั้งที่สนับสนุนเขานะคะ เพราะบางทีคนเราบางคนมันคิดไม่ได้ค่ะ คิดได้อาจจะสายที่หมอบอกนะคะ คุณเป็นคนดีนะ เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี แต่บางครั้งอ่ะการที่เราเป็นคนดีผู้นำครอบครัว จนตัวเองอะทุกข์เองเนาะที่หมอบอกนะคะทำอะไรอยากให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ทุกวันนี้คุณเปลี่ยนแปลงมาได้ขนาดนี้ คุณสู้มาจนทุกวันนี้หมอมองว่าคุณเก่ง และคุณทำได้ดีที่สุดนะคะ ขอให้รับพลังงานด้านที่ดีโอบกอดตัวเองไว้แล้วหมอให้กำลังใจสู้ๆนะคะ สู้ๆหมอเป็นกำลังใจให้เช่นกัน คุณจะพันผ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้อยู่แล้ว คุณมาถึงสิ้นปีแล้วมันจะเป็นการปีใหม่ที่ปรับเปลี่ยนตัวเองแหละ ไปทำตามที่หมอบอกปฏิบัติให้ดี เราคิดดีทำดียังไงมันก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามา ใครที่เลิกลาหย่าร้างไปแล้วก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสาย อย่ามองว่าอายุห้าสิบกว่าหกสิบกว่าจะเริ่มชีวิตคู่ไม่ได้ คุณเริ่มได้ตลอดเวลา แต่ขอให้เพียงคุณมั่นใจและศรัทธาในสิ่งที่คุณทำว่าคุณคิดดีทำดียังไง พลังงานที่ดีโลกจะดึงดูดคนที่ใช่ในสิ่งที่ดีเข้ามา มันอาจจะช้าหน่อย แต่การรอคอยของคุณไม่ได้เสียเปล่าหรือสิ้นหวังนะคะ ที่หมอบอกนะ อย่าคิดที่จะทำร้ายตัวเองนะคะ รักตัวเองก่อน บางคนต้องใช้ยาในการหลับนอนความเครียดความกังวลนะคะ เพราะมันทุกข์ใจเนาะ มีภาระหนี้สินรัดตัว แต่สิ่งที่หมอกำลังจะบอกอะใครที่เขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับเรา หรือเขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจขนาดไหน หรือเป็นทุกข์ใจอะค่ะ กรรมตรงนี้มันจะย้อนคืนสนองเขาไม่ช้าก็ไวที่หมอบอกเขาก็จะไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ในครอบครัวเขาก็จะตกอับ เราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะมันเป็นวิบากกรรมที่เขาทำกับเรา เราคิดดีทำดีเราก็ต้องได้ดี ที่หมอบอกมันเป็นกระจกสะท้อน ย้อนกลับหาคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี แต่ขอให้ตั้งใจหมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง อย่าท้อหรือบ่นกับท่านว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดีสักที ทำไมช้าจังในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ ความโชคดีเข้ามาหาคุณแล้วนะ เริ่มต้นใหม่เลยนะคะปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีรับทรัพย์รับโชคนะคะ ขึ้นมาเห็นไหม เกี่ยวกับโชคชะตาราศีนะคะ เกี่ยวกับ มังกรที่หมอบอกก็คือถ้าจะแปลเป็นของไทยก็คือละ มะโรงค่ะ ปีที่ดีที่สุดการเริ่มต้นใหม่ของทุกๆคนนะคะ ขอให้คุณคิดดีทำดีปฏิบัติดีหมอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ร่ำรวยทุกคนนะคะ หมดหนี้หมดสิน เจอคนรักที่ใช่ support ในทุกๆด้านนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ